สวัสดีครับมาพบกับผมช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูอาการของแอร์ไม่เย็นนะครับ ตัวนี้เป็นคอยล์เย็นจะเป็นตัวมิซูอิเล็กทริกนะครับ คอยล์ร้อนจะเป็นของเทนนะครับตัวนี้เราเปิดแอร์สักพักนะครับก็ไม่มีอาการกระพริบขึ้นนะครับ คอยล์เย็นทำงานปกตินะครับ แต่ไปดูที่ชุดคอยล์ร้อนก็ไม่ได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับ แต่จะมีเฉพาะพัดลมคอยล์ร้อนทำงานอยู่นะครับ นี่ครับพัดลมคอยล์ร้อนทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวจะออกไปดูข้างนอกนะครับ นี่ครับ พอไปดูข้างนอกพัดลมคอยล์ร้อนทำงานครับ เสียงคอมเพรสเซอร์เงียบนะครับ และท่อ เล็กกับท่อใหญ่ไม่มีความเย็นเลยนะครับเดี๋ยวจะได้เปิด ฝาครอบบนออกมาดูนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ พอเราเปิดออกมาดูนะครับตัว magnetic ครับ สายละลายนะครับ เห็นไหมครับขั้วละลายเลยนะครับ ฝั่งที่จะออกไปคอมเพรสเซอร์กับพัดลมนะครับ สองเส้นนะครับเราก็ได้เตรียม magnetic ตัวใหม่ไว้นะครับนี่นี่คือตัวเก่านะครับเห็นไหมครับ ละลายเลยนะครับ มีรอย arc อยู่นะครับ และก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่ไปเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เราก็ก่อนเปลี่ยนเราก็ต้องถ่ายรูปไว้นะครับเผื่อกันลืมนะครับเพื่อนๆท่านไหน แล้วก็มาดูที่ตัว cap run คอมเพรสเซอร์นะครับอย่าให้ไปโดนกับคอมเพรสเซอร์หรือท่อ เล็กหรือท่อ high นะครับเดี๋ยว cap run จะ เสียหายได้นะครับก็เดี๋ยว หาอะไรเชือกรัดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็จะได้ทดลองติดเครื่องเปิดแอร์นะครับ พอติดเครื่องเปิดแอร์นะครับเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับนี่ครับแอร์ก็ทำงานปกติ cap run คอมเพรสเซอร์เราก็รัดเรียบร้อยนะครับเอาขึ้นมานะครับนี่ครับ พอคอมเพรสเซอร์ทำงานครับลมร้อนก็เป่าออกมาครับแอร์ก็จะเย็นนะครับ ท่อเล็กและท่อใหญ่ก็มีความเย็นนะครับ สรุปแอร์เครื่องนี้ก็เกิดจาก magnetic เสียนะครับ ขั้วละลายเลยนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ นี่ครับ magnetic ตัวเก่าเห็นไหมฝาปิดคอมเพรสเซอร์เห็นไหมครับนี่ครับครอบบน มีรอย arc ไหม้อยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับขอขอบคุณครับ